มาครับมื้อนี้ ปลูกตะไคร้แบบใดครับ ที่สิได้ กอใหญ่ แล้วก็อายุโดนครับผม เก็บได้นานครับผม นี่คือตะไคร้ที่เราจะปลูกครับ ที่เราชำไว้ครับผม มาเริ่มกันนะครับผม ขั้นตอนแรกเราต้องหา ตะไคร้ที่เหมาะสมครับผม ตะไคร้ที่เพิ่นขึ้นโคนแล้ว หรือว่าตะไคร้ที่ พร้อมที่สิโละครับผม พร้อมที่สิโละเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ แกะครับผม แกะเพื่อที่จะหัวครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ปลูกได้เลยครับผม เพราะว่า เพิ่นมีรากแล้วครับผม สามารถปลูกได้เลย แต่ว่าสำหรับในสวนเราครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ยังบ่ปลูกครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่ปลูก เราต้องมาตัดกิ่งครับผม เราต้องมาตัดซะก่อน มาแต่งซะก่อนครับ มาตัดออกซะก่อน แต่ง เอาแต่หัวครับผม ที่เราต้องการก็คือ เอาแต่หัวอย่างเดียวครับ เอาราก มีเมื่อกี้ครับผมทิ้งครับผม รากเราบ่เอาครับ เราก็มาตัดทิ้งเลยครับผม เพราะว่าเราบ่ได้ต้องการรากเพิ่นครับผม เราต้องการที่จะ เพราะว่าเรา ต้องการรากใหม่ครับผม เราต้องการทำรากใหม่ครับ เราเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับผม เหมือนกับที่เราเอาไปขายในตลาดแล้วครับผม เหมือนที่เราเอาไปขายในตลาดนั่นเลย ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็เอาตะไคร้ที่เรา เอาแต่หัวมาเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็ใส่ถุงยาง เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำใส่ครับผม เว้าง่ายๆครับว่าคือ ไปช่ำใส่น้ำครับผม ไปช่ำใส่น้ำไว้ แล้วก็คอยเบิ่งครับผม แล้วก็คอยเบิ่ง คอยเบิ่งบ่อยๆครับผมจนกว่า เพิ่นสิมีรากแบบนี้ครับผม จนกว่าเพิ่นสิมีรากแบบนี้เลย แบบนี้คือ พร้อมปลูกแล้วครับผม แบบนี้ พร้อมปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็เริ่มกันแล้วครับผม เราก็ไปปลูกกันเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราก็ กลเลยครับผม หาพื้นที่ที่เหมาะๆครับผม กับพื้นที่ว่างเราครับ แบบที่เราว่างนะครับผม พื้นที่ที่บ่มีประโยชน์ครับผม เราก็ปลูกเลยครับ กลแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม วิธีปลูกครับ เราบ่จำเป็นต้องใส่หลายครับผม เราก็ใส่แค่ประมาณสามต้นหรือสองต้นครับผม แล้วแต่ผู้มักครับ หรือจะใส่ต้นเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าทางสวนเราจะใส่ประมาณสองถึงสามต้นครับผม เพื่อที่สิ ทันต้นหนึ่งเป็นตุ้ยครับผม เราก็เหลืออีกต้นหนึ่งคือเก่าครับ เป็นการแทนที่กันครับผม นี่คือข้อดีอีกแบบหนึ่งครับของการปลูกตะไคร้ เพิ่นจะมีอายุ ยาวครับผม แล้วก็กอใหญ่พร้อม เราก็ปลูกไปเรื่อยครับ ตามที่เราต้องการนะครับผม เป็นวิถีชาวสวนครับผม เป็นวิถีชาวสวน แบบบ้านนาครับ ปลูกหยังก็ได้กินนั่นนะครับผม อย่างน้อย เราก็ยังได้กินครับถึงบ่ได้ขายก็ ก็ยังได้กินอยู่ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม จากคนชาวสวน ชาวไร่ชาวนาครับผม ว่างจากการจากงานก็มาหาปลูกครับผม ถ้าเป็นข้อดีแบบใด ก็ช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ สำหรับการรับชม